สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของหลังเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ออกซองไปที่เรียบร้อยนะฮะเรือใบแล่นฉิว มีประเด็นอะไรที่เราต้องพูดถึงบ้าง คลิปนี้มาคุยกันครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาแบบนี้ ช่วยกัน support ด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรารู้สึกได้ว่าเป๊ปลูกทีมทุกคนสร้างมาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าจะมาเยือน โอเค อาจจะมาเยือนทีมที่ออกสตาร์ทไม่ดี 4 เกมแรกโดนสอยไป 8 ตุง เสมอ 1 แพ้ 3 ทีมยังไม่ลงตัวเสียตัวหลักไปเยอะ แต่ระดับคูเลโลเปเตกีเนี่ยเขาเองก็คงจะต้องมีดีอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ ขนาดโรดรีเองก็กังวลว่าอาจจะโดนเล่นงานก็ได้ในเกมนัดนี้ แต่ทำไปทำมาเรือใบสีฟ้าออกแรงเพียงแค่ 70-80% ก็ซัดเซบีย่าแบบไม่ระบมหัวแม่เท้าแล้วล่ะฮะ แล้วสิ่งที่ผมได้เห็นในเกมนัดนี้คือ ความเหนียวหนึบของมานูเอล อากันจี มานูเอล อากันจีครับเข้ามาอยู่กับซิตี้เพราะเป๊ปมองว่าเฮ้ยตัวเนี้ยช่วยเหลือทีมได้ อาจจะเป็นตัวตลกของแฟนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะมีลูกเฟ้อฟ้าชงชางอยู่บ่อย แต่พอมาอยู่กับซิตี้แล้วเนี่ย เมื่อปัจจัยประกอบรอบด้านดีมานูเอล อากันจีก็เป็นอีกหนึ่งคน เกมล่าสุดอากันจีทำได้ดีมาก มีสมาธิตั้งใจ มีศักยภาพที่ดี อ่านเกมได้ดี จ่ายบอลได้ดี มีจังหวะ tackle ดีดวลลูกอากาศก็ชนะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้เกมรับของซิตี้แทบจะไม่พลาดเลย รับดีแล้วกลางก็ดีด้วย คุณเห็นไหมครับ โอ้โห การเปิดบอลของเควินเดอบรอยแม่เจ้า เปิดบอลได้ดีมาก เปิดบอลได้แบบเนียนตามาก ได้ทั้งน้ำหนักทิศทาง vision ทุกสิ่งทุกอย่าง perfect หมดครับ แล้วเกือบจะทำประตูได้ด้วย จากลูก assist ของทางเออร์ลิงบรอทฮาแลนด์แต่เควินเดอบรอยยิงไปติดเซฟซะก่อน แต่คนที่ต้องพูดถึงจริงๆนะครับ คือเออร์ลิงบรอทฮาแลนด์ครับ ไอ้ปีศาจจากนอร์เวย์ครับ ยิงอีกแล้วฮะ เกมล่าสุดก็ยิงไป 2 ประตูเน้นๆ แล้วเป็นเกมเดบิวต์ของเขากับเรือใบสีฟ้าในเวทีนี้ด้วยครับ แล้วความบ้าคลั่งคืออะไรไหมฮะเออร์ลิงบรอทฮาแลนด์เนี่ยเป็นนักเตะที่ประเดิมแชมเปี้ยนส์ลีกกับทีมไหนยิงประตูได้เลย ยิงนัดแรกที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับซาลซ์บวก ยิงนัดแรกที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับดอร์ทมุนด์และมายิงนัดแรกที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรือใบสีฟ้า และทำคนเดียว 2 ประตูในเกมเดียว นั่นทำให้นาทีนี้สถิติของเขา 7 นัดแรกกับซิตี้ทุกรายการ ล่อเป้าไปแล้ว 12 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นะครับ 12 ประตูเกิดขึ้นกับเวสต์แฮม 2 ลูก นิวคาสเซิล 1 ลูก คริสตัลพาเลซ 3 ลูก ฟอเรสต์ 3 ลูก แอสตันวิลล่า 1 ลูก และเซบีย่าอีก 2 ลูกครับ และที่สำคัญทั้งหมดเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษครับ แล้วถ้าระยะการทำมาหากิน ระยะที่เขาจะทำได้ดีสุดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-8 หลาก่อนข้ามเส้นประตู 12 ประตูใน 640 นาที เฉลี่ยแล้วทุกๆ 55 นาทีฮาแลนด์จะทำประตูได้ครับ ซึ่งถ้าเจ้ายักษ์นอร์เวย์ยังไม่หยุดยิงแบบนี้บอกเลยว่าซีซั่นนี้มีโอกาสสูงมากทะลุไปถึงมากกว่า 50 ประตูรวมทุกรายการ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น นั่นหมายความว่าซิตี้จะสามารถยิงประตูได้แทบทุกเกม แล้วก็มีโอกาสสูงที่พวกเขาไม่ใช่แค่จะเป็นเต็งหนึ่งทุกรายการนะครับ อาจจะเป็นแชมป์ทุกรายการก็ได้ฮะ เมื่อเป๊ปได้ทุกอย่างที่เขาต้องการและแกนหลักยังอยู่ เกมรับเติมเต็มโดยมาริโอ อากานจีกองหน้า มีเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์เป็นเครื่องจักรถล่มประตู และในวันไหนที่ไม่ใช้ฮาแลนด์ก็สามารถใช้ฮูเรียน อัลวาเรสก็ได้ ปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านอยู่กันครบอีกครับ บอกเลยว่าซีซั่นนี้ เรือใบแล่นฉิวปีศาจฮาแลนด์อาละวาดแบบเนี้ยทุกเกมอันตรายเหลือเกินสำหรับคู่แข่งที่กำลังจะต้องเจอทั้งซิตี้และฮาแลนด์ครับ นั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนด้วยฮะที่อยู่รับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ